นะครับเพื่อให้ไตรสรณคมแก่ญาติโยมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังปาริปุณณัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรย ปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเวนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ธัมมา โลกา ธิปติสหัมปติ สัทธังชลี อารัติวลังอายาตถา สันติ สันตา ปรทังคชาติกา เอเต ธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง
นมัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัยขอโอกาสพระมหาเถระขอโอกาสพระเถระและเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปทุกท่าน ในการกล่าวธรรมกล่าววินัยเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านนะ วันนี้อาตมาก็ จะมาอ่านอ่านก่อนนะโยม เป็นกรให้ฟังนะโยม บอกมนุษย์ทั้งหลายมากมายในโลกล่า คราทุกโศกโรคภัยมากรายกล้ำ ต่างแสวงหาที่พึ่งพิงอิงประจำ คืออารามอีกภูเขารำเนาไพร ทั้งป่าใหญ่เมฆไม้สารพัด รุกขชาติอีกเจดีย์ที่สูงใหญ่ ต่างคิดเห็นเป็นที่พักพำนักใจ เป็นที่หมายได้บูชาคากังวล นั่นมิใช่สรณะอันเกษม ใช่อิ่มเองสูงเลิศประเสริฐผล ใครอาศัยไว้พึ่งพิงอิงกมล ย่อมไม่พ้นจากกองทุกข์แรมลทิน ส่วนผู้ใดถึงพระพุทธสุดประเสริฐ พระธรรมเลิศอีกพระสงฆ์ผู้ทรงศีล เป็นสรณะกราบบูชาเป็นอาจิน องค์ชีวินย่อมผ่องใสไม่มัวมน ทั้งเห็นแจ้งสัจจะสี่อันมีค่า ด้วยปัญญารู้ชอบกรอบเหตุผล คือเห็นทุกข์แจ้งสมุทัยได้แยบยล รู้เครื่องพ้นจากทุกภัยได้ตามธรรม รู้มรรคแปดหนทางสร้างอริยะ รู้ธรรมะเครื่องหลุดพ้นหนทางต่ำ รู้แจ้งจริงอิงอัตพระสัทธรรม รู้แล้วนำไปปฏิบัติฝึกหัดตน นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม สุขอิ่มเอมสูงเลิศประเสริฐผล หากผู้ใดได้พึ่งพิงอิงกมล ย่อมจะพ้นจากทุกข์ได้สมใจเอ่ยโยม อันนี้ก็เป็นบทกลอนนะโยมที่พระอาจารย์สมบูรณ์ ฉันทโกท่านได้แต่งได้ประพันธ์ไว้นานแล้วนะวันนี้อาตมาภาพก็ได้เอามาท่องนะเอามาบ่นสาธยายให้ฟังกัน ก็มีคำคำจากผู้รู้นะท่านโยมได้กล่าวไว้ว่า สายน้ำนี่เปลี่ยนใจปลา กาลเวลานั้นเปลี่ยนใจคน หลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ มันช่างมีอะไรชวนให้เราค้นคิดนะ และหาความหมายนะโยม แม้แต่คำที่ยกมากล่าวในเบื้องต้นก็มีความหมาย ตามที่เราปรารถนาอยากจะสื่อความหมายตามที่เราต้องการจะกล่าวนะ ที่อาตมาจะกล่าวนี้ไม่ใช่อะไรมากมายนะโยม เพียงแค่อยากจะสะท้อนนะให้เห็นความรู้ความเข้าใจของเราท่านทั้งหลาย ซึ่งล้วนเป็นข้อมูลที่น่าศึกษาอย่างยิ่ง และคงมีหลายๆท่านผู้รู้ทั้งหลายได้กล่าวไปบ้างแล้วนะ นั่นอาจจะเป็นมุมมองในหลายๆมุมมองนะโยม ที่สื่อไปในความหมายเดียวกันนะ ทีนี้ก็ขอเข้าเรื่องนะโยมนะก็มีพระก็พระผู้มีพระภาคเจ้านะท่านได้ทรงแสดงไว้นะว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ สงเคราะห์ด้วยคุณธรรมทั้งหลาย แหล่นั้นนะโยมทั้งหลายแหล่ ทรงแสดงไว้แม้จะมากมายนะโยมแต่ก็นับได้ว่าแสดงไว้โดยย่อนะ เพราะเหตุนั้นนะจึงไม่เพียงพอไม่เพียงพอสำหรับ ความเป็นอุปการะ แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลายนะ ศีลคืออะไรโยมคือปกติเราจะเข้าใจเราก็จะเข้าใจว่าศีลเนี่ยคือคือข้อปฏิบัติคือข้อบังคับในทางพุทธศาสนานะ ที่กำหนดกายกับวาจาให้ถูกต้องและดีงาม ไม่ผิดระเบียบวินัย หรืออีกอย่างก็คือการสำรวมระวังงดเว้น ปิดกั้นด้วยความชั่วใช่ไหมโยม ก็เหมือนกันนะวันนี้ที่คุณโยมทั้งหลาย ได้เสียสละเวลาอันมีค่าเพื่อที่จะเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลนะโยมเพราะอะไรโยม เพราะเราชาวพุทธนะ เราชาวพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลายนั้น ที่พึงประสงค์ ในพระพุทธศาสนานะคือผู้ปฏิบัติตน ให้เป็นผู้รู้ผู้ฉลาดตื่นตัวอยู่เสมอเสมอ ไม่งมงายโยม ไม่ประมาทมัวเมา ไม่หลงไปตามกระแสของกิเลสนะ ยินดีที่จะปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เต็มใจที่จะประพฤตินะ เต็มใจที่จะประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ คือเว้นจากการทำชั่วนะทำแต่ความดี ด้วยการบำเพ็ญบุญอันมีทานศีลภาวนาเป็นต้นนะ ก็เพื่อขัดเกลาโยมขัดเกลาอารมณ์ บ่มเพาะกายวาจาใจให้งดงาม ให้สงบระงับนะให้พ้นจากเครื่องเศร้าหมอง ก็คือกิเลสทั้งหมดทั้งปวงอะไรโยม บุคคลเราเรียกอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านี้นะ เรียกอีกอย่างว่าพุทธมามกะนะโยม ก็คือพุทธบริษัทสี่ที่แปลว่าหมู่นะแปลว่าคณะคนแวดล้อมมีสี่นะคือภิกษุนะภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาและปัจจุบันปัจจุบันเหลือเหลืออยู่สามนะโยมเพราะภิกษุณีนี่น่าจะขาดศูนย์ไปแล้วนะตาม คัมภีร์สารถทีปนีนะโยม ฎีกาพระวินัยได้แสดงเอาไว้นะ ก็คุณสมบัติของพุทธบริษัทใน จันทรสูตรที่ห้าอังคุตตรนิกายนะปัญจกถนิกาย ด้วยคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกานะ ที่จะทำให้เป็นอุบาสกดีและอุบาสกชั่วนะโยม เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าอุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าข้อนี้นะ ย่อมเป็นอุบาสกที่เลวทรามเศร้าหมองและน่าเกลียดนะ ธรรมห้าข้อนี้คือ หนึ่งนะเป็นผู้ไม่มีศรัทธา สองเป็นผู้ทุศีล สามเป็นผู้ถือมงคลตื่นข่าวนะเชื่อมงคลโยมไม่เชื่อกรรม สี่แสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนานี้ไม่เชื่อกรรมโยม ห้า ทำการสนับสนุนในศาสนานั้นก็คือศาสนาอื่นนะโยมนะส่วนอุบาสก ผู้ที่ประกอบด้วยธรรมห้าข้อนี้คืออุบาสกแก้วอุบาสกปทุม อุบาสกบุญทริกนะ ธรรมห้าข้อที่ว่าก็คือหนึ่งเป็นผู้มีศรัทธาโยม สองเป็นผู้มีศีล สามเป็นผู้ไม่ตื่นข่าวนะเชื่อกรรมไม่เชื่อมงคล สี่ ไม่แสวงหาบุญภายนอกศาสนานี้ ห้าทำการสนับสนุนในศาสนานี้ พระสูตรนี้นั้นไม่ใช่หมายเอาเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาเท่านั้นนะโยม แต่รวมถึงภิกษุสามเณร ซึ่งต้องมีคุณธรรมมากกว่าด้วย ถ้าอุบาสกอุบาสิกาและพระภิกษุสามเณรไม่มีศรัทธาโยม ไม่เชื่อไม่เลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัยแล้วนะ ไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติตาม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความซื่อตรงและจริงใจ ก็แสดงว่าไม่มีคุณภาพนะโยม ถ้าเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงจะต้องรู้ว่า เนื้อนาบุญเนี่ยนอกจากพระศาสนานี้ไม่มีนะ พระรัตนตรัยพระอริยสงฆ์เป็นบุญญาเขตที่ประเสริฐที่สุดแล้วนะโยม แต่ถ้ายังไปมองเสาะแสวงหาหรือบูชาบุญญาเขตอื่น ซึ่งไม่ใช่แนวทางในพระพุทธศาสนานั้น ก็แสดงว่าเป็นพุทธบริษัทที่ไม่มีคุณภาพนะโยม พุทธบริษัทที่แท้จริงต้องสนับสนุนขวนขวายบุญกุศลในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะนะโยมควรส่งเสริมการศึกษาให้เข้าถึงหลักคำสอนที่แท้จริง โดยไม่ใช่หวังสิ่งแอบแฝงนะ แต่เพื่อการพัฒนา คุณธรรมและเพื่อความเป็นพุทธบริษัทที่มีคุณภาพนะโยม นอกจากนี้คุณสมบัติดังที่อาตมาได้กล่าวมานั้น ยังจะต้องรู้และปฏิบัติตาม หน้าที่ให้ถูกต้อง พร้อมทั้งพัฒนาคุณธรรมของตน ให้เพิ่มสูงสูงยิ่งขึ้นไปนะโยม ไม่หยุดในการศึกษาที่จะค้นคว้าพระธรรมคำสั่งสอน เรียนเพื่อรู้โยม เรียนเพื่อรู้ พอรู้แล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั้นนะโยม แต่ถ้าหากจะกล่าวถึงประวัตินะ ประวัติของมหาราชนะ แห่งอิน แห่งอินเดียนะโยมที่ทุกคนคงคุ้นชื่อกันนะ ก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชนะโยม พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย พระองค์เป็นผู้พลิกประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้นะโยม พระองค์ทรงทำหน้าที่ขององค์เอกศาสนูปถัมภกนะโยม ที่ดีเยี่ยมนะโยม ทรงเป็นมหาราช ที่เป็นพุทธบริษัทที่มองการไกลโยม ทำให้พุทธศาสนานี่แผ่ขยายกระจายออกไปในหลายๆประเทศ ในยุคปัจจุบันเรานะโยม พระอโศกมหาราชนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านความกระตือรือร้นในการส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนานะโยม เพื่อรักษาไว้ให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยนะ ให้อนุชนคนรุ่นหลัง ได้ศึกษาโยม หลายครั้งนะ หลายครั้งที่อาตมาได้อ่านหนังสือแล้วนะ เห็นมุมมอง งานเขียนที่กล่าวถึงพระราชประวัตินะ ของพระเจ้าอโศกนั้น อ่านไปก็คิดไปพลางนะ หากว่าไม่มีพระเจ้าอโศก พระองค์นี้นี่ความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาเราก็คงเสื่อมคลายนะ เลือนหายไปจากผู้คน พุทธสถานหลายๆแห่งก็ถูกทอดทิ้งเป็นระยะเวลายาวนานอยู่ หลังจากยุคสมัยของพระองค์กว่าจะมีคนมาพบค้นพบนะความเจริญรุ่งเรืองในยุคสมัยนั้นเนี่ย ด้วยเหตุนี้แหละ พระองค์นะพระองค์จึงเป็นแบบอย่างพุทธศาสนิกชนที่ดีนะโยม ก็พระราชกิจนะพระราชศาสนกิจของพระเจ้าอโศกนะโยมก็มีการสร้างวัดนะ หลังจากท่านครองราชย์ได้ห้าสี่ห้าปีนะพระองค์ก็เป็นพุทธมามกะที่มากไปด้วยความศรัทธาโยม พระองค์เห็นความสำคัญในการสร้างเสนาสนะ สร้างที่พักอาศัยของบรรดาพระภิกษุ ยิ่งพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภกด้วยแล้ว ด้วยแล้ว พระองค์จงรับสั่งให้จัดสร้างวัดซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าวิหารนะโยม ขึ้นทั่วเมืองหลวงนะโยม ซึ่งมีวัดอโศการามนะแล้วก็ตามรอบๆหัวเมืองต่างๆด้วยนะ พระราชทานทรัพย์ของพระองค์ในจำนวนทั้งสิ้นนะ แปดหมื่นสี่พัน วัดโยม การจาริกแสวงบุญเนี่ยของพระองค์เนี่ยเมื่อครบเมื่อครองราชย์ครบสิบปีเนี่ยพระองค์ก็ได้จาริกไปที่ต้นศรีมหาต้นพระศรีมหาโพธิ์นะโยม ที่เป็นที่ประทับตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงกระทำการสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยความศรัทธา ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์อย่างยิ่งโยม หลังจากนั้นในปีที่ยี่สิบแห่งการครองราชย์พระองค์ก็ได้เสด็จออกจากออกจาริกตามพุทธศาสนาต่างๆตามพุทธสถานต่างๆนะที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โดยมีพระเถระนะ ชื่อว่าพระโมคคัลลีบุตติสะเถระนะ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระองค์นะเป็นผู้นำพาชี้จุดต่างๆ ให้พระเจ้าอโศกทรงทราบเรื่องราวและหลักธรรมนั้น การรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุ จากที่หลังจากที่โทนพราหมณ์ได้ทำการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุที่เมืองกุสินาราแล้วนะให้แก่บรรดาหัวเมืองต่างๆทั้งแปดเมืองนะอาทิเช่นเมืองราชคฤห์นะโยมเมืองพาราณสีเมืองกบิลพัสเมืองกุสินาราเป็นต้นนะ ต่างก็นำไปบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะโยมในสถูป ให้เป็นที่สักการะของชาวเมืองเมืองนั้น ต่อมาเมื่อยุคสมัยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองโยม ยามที่พระเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธศาสนาเราก็ได้รับการดูแลอย่างดี ยามที่กษัตริย์ต่างศาสนามาปกครองพุทธศาสนาก็เกิดปัญหาโยมและเกิดอุปสรรคในการเผยแผ่นะ พระบรมสารีริกธาตุก็ได้รับผลกระทบไปด้วยค่านิยมเปลี่ยนไปจากพระเจดีย์หลายแห่งก็พังทลายจากภัยธรรมชาติบ้าง จากผู้คนบ้าง นะ เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราช มีพระราชอำนาจในแคว้นมคธนะ พระองค์นะทรงให้มีการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุขึ้นอีกครั้งจากหัวเมืองต่างๆโยมที่เคยมีมาแล้วทรงทำการสักการะ และสั่งให้ทำสถูปขึ้นใหม่เพื่อบูชายกย่องพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าโยม การสร้างสถาการการสร้างสถูป คือพระมหาเจดีย์นะโยมและเสาหินนั้นนะพระเจ้าอโศกทรงให้ความสำคัญในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยความเชื่อและเลื่อมใสว่าการได้สร้างพระสถูปเจดีย์นั้นเป็นยอดมหากุศล เป็นพระสถูปที่พระองค์ทรงสั่งให้สร้างนั้นเป็นประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่า กล่าวไว้หลายเมืองด้วยกันนะโยมเช่นพวกลุมพินีที่ประสูตินะพุทธคยาที่สถานที่ตรัสรู้สารนาถและสถานที่แสดงธรรมครั้งแรกกุสินาราสถานที่ปรินิพพานโยมและยังมีอีกมากมายหลายที่นะ เช่นโกสัมพีนเวสาลีตักศิลาสาวัตถีเป็นต้นนะโยม ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังคงเหลือซากปรักหักพังให้เห็นบ้าง นะโยม ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพภูมิประเทศบ้าง แต่ละสถานที่ยังทรงไว้ให้สร้างยังทรงให้สร้างเสาหินนะโยมซึ่งมีรูปสัตว์ไว้บนยอดเสานะในแต่ละพื้นที่ด้วยกันเพื่อเป็นการยืนยันว่าสถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนาในแผ่นดินนะโยม ตลอดเวลาในการครองราชย์ของพระองค์ได้ทำการอุปถัมภ์พุทธศาสนา ให้ชมพูทวีปเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โยมพระองค์ยังทรงเป็นประธานในการอุปถัมภ์นะในการทำสังคายนาครั้งที่สามจนแล้วเสร็จ จากนั้นจึงได้นิมนต์ให้พระสงฆ์นะ ออกไปประกาศโยมออกไปประกาศพุทธศาสนา ในราชอาณาจักรต่างๆนะถึงเก้าสายด้วยกัน จนหลายประเทศหันมานับถือพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยของเรานะโยม เพราะฉะนั้นแล้วนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธศาสนาเนี่ยแปลว่าคำสั่งสอนโยม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีสามนะโยมปริยัตินะโยมปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทนะโยม พระศาสนาที่ควรจะลงก็มีอยู่สองส่วนโยม คือศาสนา ทำคำสอนที่ถูกต้องตามพระวินัยปิฎกอรรถกถานะอันเป็นแบบแผนที่มาที่พระศาสนาดำรงคงไว้ป้องกันมิให้มีการสอนบิดเบือนนะโยม สองศาสนาบุคศาสนาบุคคลโยมทั้งภิกษุสามเณรผู้เป็นปุถุชน และคฤหัสถ์ผู้เป็นพุทธศาสนิกชนนะ พระศาสนาที่จะตั้งมั่นหรือเสื่อมทรามนะเกิดมาจากสองอย่างนี้โยม เมื่อไม่สามารถแยกออกได้ว่าคำสอนที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร คำสอนของบุคคลที่ปรารถนารามก หรือรู้เท่าไม่ถึงการจึงกล่าวตู่บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าแตกต่างกันอย่างไร พระศาสนาก็ใกล้อวสานเต็มที โดยเฉพาะเราเราทั้งหลายถ้าไม่มีความจงรักภักดีไม่ได้เคารพในพระรัตนตรัย ไม่ศึกษาธรรมคำสั่งสอนไม่รักษาพระวินัยไม่ประพฤติปฏิบัติธรรม แอบแฝงเข้ามาดำรงชีวิตนะแสวงหาความสุขปลดเปลื้องความทุกข์ ยากนะ จากการดำรงชีวิตทางโลกก็เท่านั้นทั้งฆราวาสและญาติโยม ผู้เป็นกำลังของพระศาสนาที่จะขาดความรู้ความเข้าใจในพระรัตนตรัยในพระวินัยที่ถูกต้องนะ ทำให้ยึดถือบุคคลยึดถือครูบาอาจารย์ ยิ่งกว่าพระรัตนตรัยที่ถูกต้อง ไม่ช้าหรอกนะโยมไม่ช้าพระศาสนาก็คงเสื่อมสูญเร็วยิ่งเสียกว่าคนนอกศาสนามาทำลายล้างเราอีกนะ คำว่าจรรโลงจรรโลงนี่หมายถึงอะไรโยมจรรโลงนี่แปลว่าจูง ค้ำจุนพยุงไว้นะ ทำให้ชุ่มนะเช่นจรรโลงใจ พดุงค้ำชูก็เช่นจรรโลงประเทศบำรุงรักษาเชิดชูไว้ไม่ให้เสื่อมเสีย ก็เช่นจรรโลงพระศาสนาการจรรโลงไม่ใช่การปฏิรูปพระธรรมคำสั่งสอนนะโยม แต่ต้องปฏิรูปธรรมคำสั่งสอนของบุคคลที่ขัดกับหลักคำสั่งสอนดั้งเดิม และปฏิรูปบุคคลที่ทำให้หลักคำสอนบิดเบือนนะโยม หรือเข้าใจในความหมายผิดเพี้ยนไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราชาวพุทธก็คือศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนให้เข้าใจถูกต้องอย่างชัดเจนแล้วทรงจำไว้เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยที่ได้ศึกษาไว้ดีแล้วอาตมาภาพก็แค่หวังว่าท่านทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยนี้จะช่วยกันเผยแผ่แนะนำ ให้ซึ่งผู้อื่นเข้าใจในพระธรรมวินัย นำไปประพฤติปฏิบัติตามได้สามารถปกป้องชี้แจงแถลงข้อข้องใจเมื่อมีผู้กล่าวคาดเคลื่อนหรือจ้วงจาพระธรรมวินัยคงไม่มีใครหรือองค์กรใดที่มีอำนาจในในขณะนี้ที่จะสามารถจรรโลงหรือปฏิรูปพระพุทธศาสนาได้ง่ายๆอาจจะต้องรอคอยคนที่มีบุญเช่นพระเจ้าอโศกมหาราชที่รู้ซึ้งและเข้าใจพระศาสนามีศรัทธาอย่างแท้จริงดังที่อาตมาได้อธิบายบรรยายมาข้างต้นแล้วนั้น ก็จบแล้วนะโยมวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะ วันนี้อาตมาภาพนะ ก็ในฐานะตัวแทนของภิกษุสามเณรวัดเขาสนามชัยก็ขออนุโมทนานะชื่นชมยินดีกับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ขวนขวายในการสั่งสมบุญ มีการถวายทานมีการฟังธรรมเป็นต้นนะก็ในวันนี้นะบุญใดที่ท่านทั้งหลายทำมาดีแล้วก็ขอให้เป็นปัจจัยนะปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์ประสบแต่ความสุขกล่าวคือพระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปนี้ก็ ตั้งอกตั้งใจนะโยมอุทิศบุญอุทิศกุศลที่เราทำมานะอุทิศให้ผู้ที่เขาต้องการนะต่อไป ก็ว่าตามอาตมานะโยมอิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสำเร็จ แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีความสุขเถิด ลำดับต่อไปก็รับพรนะโยมเป็นภาษาบาลีแปลนะครับขอโอกาสพระเถระในการเป็นต้นเสียงในการให้พร โยมเป็นภาษาบาลีแปลนะครับนิมนต์พระภิกษุทุกรูปนะครับผม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีขายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขะภระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเนตรภวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ